กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์
ใบงานสร้างสรรค์หน้าที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เรามาอ่านคำสั่งกันนะคะ
เด็กๆเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง บนหน้าปัดนาฬิกาตามรอยประ จากนั้นระบายสีและตัดปะติดประกอบภาพนาฬิกาให้สวยงาม อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือ กรรไกรค่ะ ดินสอ และกาวค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ มีแค่นี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เขียนตามรอยปะกันก่อนเลยค่ะ เขียนเลขหนึ่งถึงเลขสิบสองเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กรรไกร ในการตัดเข็มนาฬิกาค่ะ โดยในวันนี้นะคะจะมีทั้งเข็มสั้นและเข็มยาวค่ะ ตัดใช้ทั้งสองอันเลยนะคะ และเราก็จะได้เข็มนาฬิกาทั้งสองอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปติดบนนาฬิกากันค่ะ เด็กๆสามารถตัดช่วงล่างทิ้งลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยค่ะ โดยนี้ครูพลอยจะเริ่มจากเข็มสั้นก่อนนะคะ
เด็กๆสามารถเลือกเวลาได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นาฬิกาของคุณครูพลอย เด็กๆถ่ายผลงานของตัวเองให้คุณครูได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ คุณครูรอให้คะแนนเด็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ครูพลอยต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ